กราบสวัสดีจ้า สมาชิก FC ช่องสาระสาระจับฉายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ วันนี้วันที่ 27 นะคะ คือลาว VIP ลาว VIP นะ จะให้วิ่ง 1 รูด 2 นะคะ ให้ทุกคนจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 25 24 23 นะคะ เลข 2 เลขฟันตัวเดียวให้เป็นวิ่งบนรูดล่างจ้านะคะ ต่อมานะคะคือลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 รูด 6 นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 68 60 67 นะคะ แล้วก็ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 6 เลยจ้า อะไร ต่อมาจ้า จะเป็นดาวโจนส์ VIP นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง 6 รูด 1 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 14 13 12 ฟันนะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 เลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 28 วิ่ง 1 นะคะ วิ่ง 1 รูด 2 นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 25 24 23 นะคะ เลข 3 ตัวนะคะ ให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 นะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแอดบีให้รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ สิ่งดีๆของแอดบีนะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเลยค่ะ